เวรัญชกสูตรว่าด้วยเหตุปัจจัยให้เข้าถึงสุคติ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นพวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองเวรัญชาพักอยู่ในเมืองสาวัตถีด้วยกิจบางอย่าง ได้สดับข่าวว่าพระสมณโคดมผู้เจริญเป็นศากยสกุล ทรงผนวชแล้วประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน ครั้งนั้นพวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองเวรัญชาจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วบางพวกถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค บางพวกทูลปราศัยกับพระผู้มีพระภาคพอให้ระลึกถึง บางพวกประนมอัญชลีต่อพระผู้มีพระภาค บางพวกประกาศชื่อและโคตรในสำนักพระผู้มีพระภาค บางพวกก็นิ่งอยู่แล้วต่างก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์บางพวกในโลกนี้เข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต และนรกเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย สัตว์บางพวกในโลกนี้เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตและนรกเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เพราะเหตุคือความประพฤติไม่เรียบร้อย คือไม่ประพฤติธรรม ดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย สัตว์บางพวกในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะเหตุประพฤติเรียบร้อยคือ ประพฤติธรรม พราหมณ์และคฤหบดีเหล่านั้นทูลว่า พวกข้าพระองค์ย่อมไม่รู้เนื้อความโดยพิสดารแห่งธรรมที่พระโคดม ผู้เจริญตรัสโดยย่อ มิได้ทรงจำแนกความให้พิสดาร ขอท่านพระโคดมโปรดแสดงธรรมแก่พวกข้าพระองค์ โดยให้พวกข้าพระองค์พึงรู้เนื้อความอย่างพิสดารแห่งธรรมที่ท่านพระโคดมตรัสโดยย่อมิได้ทรงจำแนกความให้พิสดารเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงฟังจงทำในใจให้ดีเราจักกล่าว ดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้ประพฤติไม่เรียบร้อยคือไม่ประพฤติธรรม ด้วยกายมีสามอย่าง ด้วยวาจามีสี่อย่าง ด้วยใจมีสามอย่าง บุคคลประพฤติไม่เรียบร้อย คือไม่ประพฤติธรรมด้วยกายสามอย่างเป็นไฉน หนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์คือเป็นผู้มีใจอยากมีมือเปื้อนเลือด พอใจในการประหารและการฆ่าไม่มีความละอาย ไม่ถึงความเอ็นดูในสัตว์ทั้งปวง สองเป็นผู้ถือเอาทรัพย์ที่เขามิได้ให้คือลักทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของบุคคลอื่น ที่อยู่ในบ้านหรือที่อยู่ในป่าที่เจ้าของมิได้ให้ ซึ่งนับว่าเป็นขโมย สามเป็นผู้ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย คือถึงความสมสู่ในพวกหญิงที่มารดารักษา ก็บุคคลผู้ประพฤติไม่เรียบร้อย คือไม่ประพฤติธรรมด้วยวาจาสี่อย่างเป็นไฉน หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กล่าวคำเท็จเป็นผู้กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ สอง เป็นผู้พูดส่อเสียดคือได้ฟังแต่ข้างนี้แล้วนำไปบอกข้างโน้นและกล่าววาจาที่เป็นเครื่องทำให้แตกกันเป็นพวกด้วยประการฉะนี้ สาม เป็นผู้มีวาจาหยาบคือกล่าววาจาหยาบที่เป็นโทษ สี่ เป็นผู้กล่าวไร้ประโยชน์คือพูดในเวลาที่ไม่ควรพูดพูดเรื่องที่ไม่เป็นจริงพูดไม่เป็นประโยชน์พูดไม่เป็นธรรมพูดไม่เป็นวินัยกล่าววาจาไม่มีหลักฐานไม่มีที่อ้างไม่มีที่สุดไม่ประกอบด้วยประโยชน์โดยการไม่สมควร ก็บุคคลประพฤติไม่เรียบร้อยคือไม่ประพฤติธรรมด้วยสามอย่างเป็นไฉน หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีความโลภมากคือเพ่งต่อทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของบุคคลอื่นว่าขอของผู้อื่นพึงเป็นของเรา สอง เป็นผู้มีจิตพยาบาทคือความดำริในใจคิดประทุษร้ายว่าขอสัตว์เหล่านี้จงถูกฆ่าบ้างจงถูกทำลายบ้างจงขาดสูญบ้างอย่าได้มีแล้วบ้าง สาม เป็นผู้มีความเห็นผิดคือมีความเห็นวิปริตว่าผลงานแห่งทานที่ให้แล้วไม่มีผลแห่งการบูชาไม่มีผลแห่งการเซ่นสรวงไม่มีสั่งสอนผู้อื่นให้รู้ไม่มีในโลก เมื่อสัตว์บางพวกในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตและนรกอย่างที่กล่าวนั้นเพราะเหตุแห่งความประพฤติไม่เรียบร้อยคือไม่ประพฤติธรรมอย่างนี้แล ดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายก็บุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือผู้ประพฤติธรรมด้วยกายมีสามอย่างด้วยวาจามีสี่อย่างด้วยใจมีสามอย่าง บุคคลประพฤติธรรมด้วยกายสามอย่างเป็นไฉน หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้และการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์วางทัณฑวางสาตรามีความละอายมีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ สอง และการถือเอาทรัพย์ที่เขาไม่ได้ให้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ไม่ลักทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่น ที่อยู่ในบ้านหรือที่อยู่ในป่าที่เจ้าของมิได้ให้ซึ่งนับว่าเป็นขโมย สาม ละความประพฤติผิดในกายทั้งหลายเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายคือไม่ถึงความสมสู่ในพวกหญิงที่มารดารักษา ก็บุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมด้วยวาจาสี่อย่างเป็นไฉน หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้และการพูดเท็จเว้นขาดจากการพูดเท็จไปในที่ประชุมและไม่กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ สอง ละวาจาอันส่อเสียดเว้นขาดจากวาจาอันส่อเสียดกล่าววาจาที่เป็นเครื่องทำความพร้อมเพรียงกัน สาม ละวาจาหยาบเว้นขาดจากวาจาหยาบกล่าววาจาที่ไม่มีโทษ สี่ และการพูดไร้ประโยชน์เว้นขาดจากการพูดไร้ประโยชน์มีหลักฐานมีที่อ้างมีที่สุด ประกอบด้วยประโยชน์โดยการอันควร ก็บุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมด้วยใจสามอย่างเป็นไฉน หนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีความโลภไม่เพ่งเล็งต่อทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่นว่าขอของผู้อื่นพึงเป็นของเรา สองเป็นผู้มีจิตไม่พยาบาทไม่มีความดำริในใจคิดประทุษร้ายว่าขอสัตว์เหล่านี้ จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนกันไม่มีทุกข์มีแต่สุขรักษาตนเถิด สามเป็นผู้มีความเห็นชอบมีความเห็นไม่วิปริตว่าผลแห่งทานที่ให้แล้วมีอยู่ผลแห่งการบูชามีอยู่สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายผู้ดำเนินชอบปฏิบัติชอบผู้ทำโลกนี้และโลกหน้าให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันรู้ยิ่งเองแล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ได้มีอยู่ในโลก สัตว์บางพวกในโลกนี้ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเพราะเหตุแห่งความประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมอย่างนี้แหละ ดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเราพึงเข้าถึงความเป็นพวกกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลหรือคฤหบดีมหาศาลข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ นั่นเป็นเพราะเหตุอะไรเป็นเพราะบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้น ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เราพึงเข้าถึงความเป็นพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้เราพึงเข้าถึงความเป็นพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานอารดีชั้นปรนิมมิตสวัตตีข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ นั่นเป็นเพราะเหตุอะไรเพราะบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้น ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เราพึงเข้าถึงความเป็นพวกเทวดาผู้เนื่องในหมู่พรหมข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เราพึงเข้าถึงความเป็นพวกเทวดาชั้นอาภา ชั้นปริตาภาชั้นอัปปมาณาภาชั้นอาภัสราชั้นปริตสุภาชั้นอัปปมาณสุภาชั้นสุภกินกา ชั้นเวหัพพลาชั้นอวิหาชั้นอตัปปาชั้นสุทัสสาชั้นสุทัสสีชั้นอกนิฏฐา เราพึงเข้าถึงความเป็นพวกเทวดาผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะภพผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะภพข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ นั่นเป็นเพราะเหตุอะไร เพราะบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้น ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่าเบื้องหน้าแตกตายเพราะกายแตกเราพึงเข้าถึงความเป็นพวกเทวดาผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ นั่นเป็นเพราะเหตุอะไรเพราะบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้น ถ้าบุคคลผู้ประพฤติเรียบร้อยคือประพฤติธรรมพึงหวังว่าขอเราพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะเพราะสิ้นอาสวะเพราะรู้ยิ่งเองแล้วเข้าถึงอยู่ในชาตินี้เถิดข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ นั่นเป็นเพราะเหตุอะไรเพราะบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเรียบร้อยคือเป็นผู้ประพฤติธรรมอย่างนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองเวรัญชา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระองค์ทรงประกาศพระธรรมโดยอเนกปริยาย เปรียบเหมือนอนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิดบอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปได้ดังนี้ พวกข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมผู้เจริญกับพระธรรม และพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระโคดมผู้เจริญขอทรงจำพวกข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต แต่วันนี้เป็นต้นไปฉะนี้แล จากเวรัญชกสูตรที่สอง พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง